สวัสดี สวัสดีคนหัวโน ไอ้เหอะแล้ว เฮ้ยมันท่าอะไรวะ เฮ้ย ว่าแต่เดี๋ยวไปช่วยตัว เข้าไปไม่รู้เลย ไปยังตอนที่เขาแสดงเสร็จแล้วเนาะ ถูกข้อไป สมบูรณ์ที่ดิ อายโย มันเหมือนเจ๊ลำพูนเลยเจ๊ เอ๊ะ หัวโนยังไม่หายเลยเนี่ย ดี ขนาดกำลังออกเลย กำลังออกมาคัน เฮ้ย เข้าไปไหนน่ะดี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  เป็นเล่นน้ำครับ ครับไอ้อ้วนของเราก็กิน อย่างสบายใจนะครับ ช้างที่นี่สมบูรณ์ตัวอ้วนปุ๊ แล้วก็ลูกช้างก็เยอะ พ่อพันธุ์ก็เยอะ สวัสดี สวัสดีคนหัวโน โอ้ น่าสงสารนั่นนะ <laughs> ไอ้ที่หัวโนไอ้นาผมบอกว่าเขา หัว ชนเหล็กนะครับ หันหัวมาแรงอ่ะ แล้วมันก็ปั้ง ใส่เหล็กนะ ทำให้ เขาหัวโนนะครับ ตอนนี้เขากินหญ้าอยู่ ยังไม่มีอ่ะ เวลามากวนเรานะ ถ้าเขา หยุดกินหญ้าเมื่อไหร่นี่ พร้อมบวกกับพี่เสือเลยอ่ะ ชมบูรณ์ชมบูรณ์ มาแล้วครับ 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 พร้อมบวกแล้ว ตอนนี้กินหญ้าอยู่ ตาเขาเหมือนแม่เลยนะ แม่เขาจะตาแบบ ในตาดำมันออกจะแตกๆอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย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 มีเชือกหนึ่งกำลังดิ้นกำลังงออยู่ตรงนู้น มีเชือกหนึ่งที่กินตลอดเลย เมื่อเช้าแกไปกวนผมนะนะ ไปกวนผมตอนเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นู่นนู่นนู่น เอาเอานอนลงดีๆ น่ารักเชียว ไอ้เหอะเรียบร้อยครับ นอนกิ้ง เอาละเอาละเริ่มละเริ่มละ เริ่มแผงลิ้นละ สมบูรณ์เริ่มเฮ้ย บักเสือ เดี๋ยวก็ตีเลย โอ้ยตัวนู้นนอนโอ้ย ตาอ้วนตาอ้วนนอนอยู่นู่น โอ้กินดีเลยสมบูรณ์ กินดีเหรอ นี่ก็คึกใหญ่เลยอะ ถูนั่นถูนี่ เอา อยู่กลางหัวพึ่งหูใส่ล่ะโอ้ลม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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับคิดดื้อครับ สวัสดีครับไข่มุกคิดดื้อครับ ไม่สมบูรณ์ไม่สนใจเลย ตอนแรกไล่อยู่นะอันนี้กินแล้วอิ่ม หิวหิว ตื่นเช้ามาขอเติมพลังก่อน อันนี้ทำอะไรอ่ะ นี่เล่นก่อน กินนมอย่างเดียวก็พอแล้ว ใช่ไหม สมบูรณ์สกินละ ปักเสือมาจากซอย ทำไมไม่พาบัวบานมาด้วย พี่บัวบานเป็นชุบตา อยากได้สามีเป็นชุบตา อันนี้กันได้อยู่นะเพราะว่าคนละพ่อคนละแม่ สมบูรณ์ สมบูรณ์ไม่สนใจเราเลยอะ นี่ผมนั่งรอน้าอยู่นะน้าบอกว่าน้าจะมา จะมาเป่ามาดมอะไรนี่ฮะ เฮ้ยมันท่าอะไรวะ เฮ้ย โคตรเท่อะ สมบูรณ์บอกกินอย่างเดียวครับไม่สนใจ ดูกินอย่างเดียวครับ หัวโนโนนี่ตาเลือกๆ มันกินมืออะไรมันกินมือไม่ได้มันกินมือทำไม มือคนนั่นน่ะมันกินไม่ได้โอ้ แซ่บว่ะมันแซ่บว่ะมือคนนะฮะ มันกินบ่ได้ มันกัดจริงนี่หนีหนีโอ้ ตัวอะไรมันดื้อแต่พวกเองนี่ ไข่มุกไข่มุกไข่มุก ไปไปไป พาจะของมากกว่านี่